สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานประจำปีจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
งานเทศกาลดอกลำดวนบานจังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้จะพาทุกคนไปเดินชมว่าภายในงานมีอะไรกันไปกันเลยครับ
กันเลย ก็มีโคมไฟประดับจักสานนะคะ รวมทั้งมีดอกไม้สวยๆให้เราได้ชมด้วย
โซนแรกนะครับจะเป็นโซนสินค้าโอท็อปนะครับของดีจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ครับก็เป็นกลุ่มทอผ้านะครับ บ้านหัวช้างนะครับ
สนใจไหมคะสักผืน ช่วยอุดหนุนหนูหน่อย ไม่ถูกไม่แพงหรอกคุณพี่ ได้ตานกยุงทองด้วยนะ
ตานกยุงทองนะครับ โอ้โห ทุกคนครับ สวยมาก
เป็นผ้าเป็นผ้าประกวด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาจากไหนเอ่ย
มาจากเพจศรีสะเกษบ้านเฮาครับ
เพจสีเก็บบ้านเฮานะคะขายหลายอย่างอยู่ค่ะ จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อสำเร็จรูปนะคะ เนี่ยงานดีไซน์กิมมิคกิมมิคน่ารักน่ารักนะคะ
สวยมาก
เหมาะกับเทรนด์หน้าร้อนค่ะ ไหมแท้นะ
โอ้ทุกคนสวยมากเลยครับ คนขายสวยมาก
ขอบคุณมากค่ะ มาเดินมาชมได้นะคะ งานเทศกาลดอกลำดวนบานค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายลดกระหน่ำ summer sale ค่ะ ขายดีอยู่ได้ได้ได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อย
กระแสนิยมการนุ่งผ้าไหมก็ยังมีอยู่ในศรีสะเกษ พอได้เลย
ๆนี่ทุกคนอย่าลืมมา เลือกซื้อนะครับอุดหนุนพี่ๆนะครับ ร้านไหนเขาอยู่ร้านไหนครับ
ร้านอ้อมไหมไทยค่ะ
อ้อมไหมไทยนะครับ
ติดตามทางเพจได้อ้อมไทยซิล เอ โอ เอ็ม ไทยซิล ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่บูธของพี่นัทนะครับ พี่สาวแสนสวยของเราเองที่ ถักเชือกด้วยตัวเอง บอกว่าเป็นงานปานีตมากเพราะว่าทำจากมือตัวเองแล้วมีชิ้นเดียว ในโลกด้วยนะครับ สวัสดีครับ กลุ่มทอผ้าบ้านเอือด
สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
มันบอกอะ
ช่วงนี้ดีครับ <laughs> แต่อากาศช่วงนี้กำลังอบอ้าวนิดหน่อยครับ
ทุกคนผ้า ผ้านี้คือสวยมากครับ นี่ เราจะไปหาคุณยายครับ อยู่ห้วยทับทันบอกเลยเป็นคุณยายที่ทอผ้า แล้วก็แสวผ้าเก่งมาก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณยายนะครับ คุณยายลาตีนะครับ อายุเท่าไหร่แล้วนะครับคุณยาย
เจ็ดสามแล้วค่ะ
เจ็ดสิบสามแล้วนะครับ ก็ยังทอผ้ายังแสวผ้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือสายสายตาเรายังไม่ได้ขนาดนี้ตอนนี้ แล้วคุณยายแสวเองทอเองนะครับ
เรียนเชลเรียกวิสาวนี่ผู้ผู้ผู้ได้เสาเสือผู้ชายผู้เออผู้ชายนั่นละ
นี่
นี่โมแม่นด้วย
แสวตอนเช้าเสร็จตอนเช้านี่เอง
เออข้างล่างน้ำข้างล่างนั่นแหละ
โอ้ เออนี่ไงผ้าแสวอะใช่ไหมที่เราใส่กันแต่ก่อน
ใช่ แสวด้วยมือนะครับแสวด้วยมือนะ กินข้าวแล้วบ่
กินแล้วค่ะวันนี้คือมาออกรายการเฮา
วันนี้เสียไทยลงรายการ ศรีสะเกษบ้านเฮา คนผ้าไทยนะครับแม่ค้าสวยมากร้านนี้
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ผลประกอบการเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคอยู่นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ค้าคนสวยครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
สวยและรวยมากค่ะ
สวยและรวยมาก
ติดกระดุมเสื้อจ้า
อันนี้ก็เป็นกลุ่มทอผ้าบ้านเอกนะครับ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับโอ้สวยมาก
สีน่ารักมาก
เนี่ยสำหรับใครที่อยากได้ชุดคุณผู้ชายนะครับ
ราคาน่ารัก
ราคาน่ารักมากโอ้สวยมากครับ
ห้ามของ ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดโบราณนะคะ จะเป็นโซนของกินจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
แล้วเขาก็จะจัดนะครับเป็นโซนการแสดงวิถีความเป็นอยู่การแต่งกายนะครับ โอ้ สวยมากครับทุกคน อันนี้ก็เป็นชุมชนเผ่าเยอะนะครับ บอกเลยว่าของกินเยอะมากทุกคนถ้าใครมาแล้วบอกว่า ไม่รู้จะกินอะไรบอกเลยว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรเหมือนกันเพราะว่าของกินมันเยอะมาก
ก็จะเป็นจากสภาวัฒนธรรม
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่โซนของดีบ้านฉันนะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนแสดงศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละเผ่าของศรีสะเกษครับ ไปดูกันครับ
สักครู่หนึ่งนะคะ จากคุณแม่สุวรรณีนะคะ
และโซนนี้นะครับก็เป็นโซนที่ทำการแสดงนะครับอารยธรรมแห่งศรัทธามนตราศรีพุทเทศวรนะครับก็จะมีเก้าอี้ให้ทุกคนได้มานั่งชม ต่อไปนะครับเราก็จะพาไปดูม้าช้างนะครับว่า ม้าช้างที่ทำการแสดงในงานศรีพุทเทศวรน่ะบอกเลยว่าน่ารักมาก